โอเคครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม YewYN ตอนนี้นะครับก็อยู่กันใน WarZ Server Fantasy 2024 นะครับทุกคน ก็ตามนี้นะครับ อย่างที่บอกไปวันนี้นะครับ กลับมาอีกครั้งใน WarZ Serve Fantasy 2024 หรือ 2024 นะครับ ก็แล้วแต่สะดวกจะเรียกขอให้รู้ว่าเป็นเซิร์ฟนี้พอ ซึ่งเซิร์ฟนี้นะครับ ก็เผื่อคนไม่รู้จักนะ แต่คิดว่าหลายคนเนี่ยน่าจะรู้อยู่แล้ว เพราะว่ามาทำคลิปหลายรอบแล้ว รวมถึงมีคนมาทำคลิปเนี่ยหลายคนด้วย เซิร์ฟนี้นะครับก็เป็นแนวตามชื่อเซิร์ฟเลย คือเป็นแนวเหมือนเซิร์ฟแท้แฟนตาซีนะครับที่ไม่ใช่แท้กอลิกแท้แฟนตาซี ซึ่งระบบต่างๆในเซิร์ฟเนี่ยนะครับเหมือนซุปแท้เกือบทุกอย่างเลยนะครับ ที่ว่าก็คือสามารถเช่าตัวละครเนี่ยก็เช่าได้ตรงหน้านี้เลยนะครับไม่ต้องเข้าเว็บ เช่าดาวก็เช่าหน้านี้ได้เลยนะครับไม่ต้องเข้าเว็บเช่นกันทุกคน ซึ่งที่เหลือเนี่ยก็ของโปรโมชั่นนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้คือของโปรใหม่นะครับ ก็จะมีเป็น 50% นี่เลยนะครับ Epic 50 แล้วก็มีเป็นกล่องราคา 150 แล้วก็ถัดมานะครับที่เหลือก็ไม่มีแล้วดีกว่า <laughs> ก็คือมีแค่เซต50 เป็น Epic แล้วก็ 150 ขึ้นไปเนี่ยก็เป็นกล่องล้วนนะครับ ส่วนเซต Epic ขั้นต่อไปกับพวก Legend แล้วก็ Mythic เนี่ยก็ได้จากการสุ่มกล่องนะครับ ทุกคนยังไงชอบก็สนใจลิงก์กลุ่มใต้คลิปนะครับ ผมจะแปะไว้ให้แล้วกันทุกคน ซึ่งวันนี้นะดูแบบว่าเปิดคลิปรีบๆหน่อยลิ้นพันจังเลยเป็นอะไร ก็จะบอกว่าวันนี้ผมรีบเพราะผมมีความเกรงใจและให้เกียรติคนคนหนึ่งซึ่งคนดูอาจจะดูคลิปแล้วรู้แล้วว่าคือใคร ใช่แล้วครับ วันนี้แอดมินบอกว่ายิวครับ วันนี้มีคนมาแบกยิวนะครับ ผมถามว่าใครเหรอครับแอดมินหรือเปล่า แอดบอกว่าเป็น BOSS แมปโอ้โห ผมรู้เลยใคร
แจก
เนนะครับวันนี้เนมาแบกผมทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับทุกคนหาชื่อเนก่อนเพราะว่าเนบอ
มันไม่แจกเลยโหล
เออเล่นหล่อไอ้เหี้ย
กว่าเนเนี่ยจะมาแล้วเนปลอมตัวมาใช่ไหมครับผมขอดูก่อนไม่รู้ว่าเนมาหรือยังนะครับผมมาละ
เฮ้ยมันไม่แจกโหล
เนมาไม่รู้แต่ยูมาแล้วทุกคนแต่ผมขอติดต่อก่อนเพราะว่าผม
แจกก็แจกหรอ แจกก็เฮียละ
เนมาทั้งทีอ่ะผมไม่อยากแบบว่าให้เนมารอผมเลยเปิดคลิปมาก่อนวันนี้
แจกแล้ว แจกก็เฮียละ
ซึ่ง
แจกก็เฮียแล้วไม่แจกไอ้สัส
เดี๋ยวขอ เราเสียงไมค์สมาร์ทกินนะครับ ซึ่งตัวเนที่จะเล่นอย่างทุกคนชื่อว่าตัว
มึงได้อยู่ไหมเนี่ยตอนนี้
สไปสักอย่างตัวเน
กูเพิ่งมาดิ
เปล่า
บอกว่าเนเขาตั้งชื่อว่าสไปนะครับ
เพิ่งมามันก็มาด้วยกันไง
ที่ผมรอเนนะครับไม่รู้ว่าเนมาหรือยัง คิดว่าเนตอนนี้น่าจะยังไม่มานะเพราะแล้วคือจังหวะนี้ผมก็ดีเลยครับว่าตอนแรกผมคิดว่าเนมาทำคลิปแล้วไง
เจมส์ กูเพิ่งโหลดเสร็จ เจมส์กูอยู่ข้างหลัง
เพราะแอดบอกว่าเนอ่ะเปิดคลิปมาแล้วผมก็โอ้โหรีบเลยเมื่อกี้นะครับ
เฮ้ยพี่เนนั่นน่ะเซตหมื่นพี่เนนั่นน่ะ
ไงก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์กลุ่มให้ใต้คลิปแล้วนะทุกคนจังหวะนี้นะฮะมาเฮ้ยกู
ไหน โง่จัด
รอ
ปิดเสียงเกมเปิดเสียงไมค์ได้ไงเนี่ยกูต้องเบาเสียงไมค์เปิดเสียงเกมดิขออภัยนะครับตอนนี้ผมก็ดีเลยผมขอทำการวอร์มมือวอร์มตีนหน่อยละกันแต่ก่อนวอร์มเอ้ยผมมีกล่องต้องเปิดด้วยดีกว่าเพราะว่าแอดบอกว่าวันนี้ มากันเนเล่นหมื่นได้เต็มที่นะครับเพราะว่าเนแจกเอ้ยเนแจก เนแบกครับอยู่ไม่ต้องกลัวครับโอ้โหเนแจกเฉยเลยกูพอนี้เดี๋ยวผมขอรอนะ BOSS แมปเอ้าเนมาแล้ว BOSS แมปกูตีเลยอ่ะแล้วคราวนี้เนรู้แล้วเป็นผมแน่นอนเพราะว่าไม่มีใครรู้นะครับนอกจากผมนะที่ไม่รู้ว่าเนคือใครและใครคือเนนะครับแต่ว่าผมปลอมตัวเหมือนกันนะครับผมไม่เอาชื่อหลักมาเหมือนกันนะ <laughs> รู้ชื่อกูดิโคตรเลื้อนเลยอะ YN007 อะนะครับตอนนี้เขาเปิดกล่องก่อนนะครับ ผมไม่รู้ว่าเนเล่นเซตไหนถ้าเล่นหมื่นผมก็เล่นหมื่นนะครับแต่ถ้าเนไม่เล่นหมื่นผมก็จะเล่นหมื่นเหมือนเดิมเอ้าพูดทำไม ก็คือเล่นให้เนแบกแหละเอาง่ายๆนะครับ ตอนนี้เปิดกล่อง ว่าผมไม่รู้ว่าเนทำอะไรอยู่ตอนนี้อาจจะเปิดคลิปอยู่หรือเปล่าแต่ผมขออนุญาตเปิดกล่องก่อนเนเปิดคลิปผมเปิดกล่องนะฮะเพราะว่าผมต้องการได้หมื่นให้ครบเซตนะครับเพราะว่า เผื่อเนเล่นหมื่นผมจะได้แบบตามไม่ทันนะครับแต่ว่าเนชื่อเมื่อกี้เนไปไหนวะเนเอาเนดูเหรออันนี้อยู่ตีไปละ ปึ๊บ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  โหใครไม่เคยสัมผัสรู้สึกว่าหลายๆเดือนผ่านมาเนี่ยผมไม่เคยอยู่ที่เดียวกับเนนะมีแต่ยิงกับเนอะแม้เรามีแต่กระแตกอะยิงกับเนอะนะครับ ไปถึงเซิร์ฟอื่นนะไม่ใช่เซิร์ฟนี้นะ เจอเซิร์ฟอื่น วู้ก็แตกนะครับขนาดแบบว่าจุกหนีนะหนีไม่รอดนะครับ ปึ๊บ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  ถือว่าเราดวงดีไหมอันนี้วันนี้ผมไม่รับดวงนะเพราะว่าผมรีบมาอย่างที่บอกเลยผมเกรงใจกลัวเนเขามารอนานเนี่ย แต่ตอนนี้คือรู้สึกว่าจะมีหมื่นออกนะเห็นปะ แต่หัวกับตัวไม่ออกเหรอ ได้แต่ปืนนะหัวตัวไม่ออกนะครับสบายตัวแล้วครับพี่น้องเอ้ย พี่เนสุหล่อมากี่โมงครับเนมันไม่มีใครรู้นะ ซึ่ง เนก็ยังไม่รู้ผมตีไปเนี่ย <laughs> ปัญหานี้ก็ลืมบอกไปแล้วเนจะรู้ว่าใครเป็นผมผมเป็นใครเนี่ยเนจะรู้ไหมเนี่ย แต่ผมว่าเนเขารู้แหละเพราะแอดไม่ได้บอกนะครับเฮ้ยปืนออกถี่มากเลยไอสัตว์ถามจริงมาสี่นะพี่น้องเอ้ย ปืนมาสี่แล้วหัวตัวไปไหนก่อน เฮียเป็นเรื่องเนี่ยชิบหายมีคุยแล้วทุกคน หมื่นไม่ครบเซตก็วันนี้อาจจะเล่นแค่รีเจนก็ไม่เป็นไรทุกคนเพราะว่า อยู่กันเน่เดี๋ยวดูไปอิ่มกันเน่ดีกว่านะครับ <laughs> มันไม่ออกจริงนะถามจริง ว่าตอนนี้เนน่าจะเปิดกล่องอยู่เหมือนกันนะคิดว่าดูที่เนอยู่ข้างผมไหม ก็อยู่เนไปดูแล้ว ไม่รู้ว่าผมไม่รู้ว่าแต่ผมหาของนี้หาหมื่นไม่ได้ครับโอ้ ไม่มีหมื่นนะครับ มีแต่หมื่นเก่าอ่ะไม่ใช่หมื่นใหม่ทุกคน มีแต่หมื่นเก่าอ่ะนะครับโดนสีเลงแน่กูอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวผมเปิดครับโปรโมชั่นไว้ดีกว่านะครับอันนี้คือหมื่นเราเล่นเป็นหมื่น หมื่นมูเมียวก่อนมูเมียวนะฮะวอร์มก่อนหมื่นมูเมียวคืออะไรว่าหมื่นแมวนะครับนั่นแหละ หมื่นแมว ผมไม่รู้ว่าในปกติเล่นเซิร์ฟเนี่ยเขาเล่นเซตอะไรไงเพราะปกติผมจะ epic ชิวๆไงแล้วก็รอแบบเก็บของสบายๆสนุกสนุก แต่ถ้ามากันเนเนี่ยผมไม่รู้ว่าเล่นเซตไหนนะครับ เฮ้ย ใครตีกูมาเฮ้ยมึงตีกูมาทำไมล่ะกูจะมาตีเนมึงนี่นะแล้วนี่หายไปไหนวะ เน หรือว่าเมื่อกี้เนเขามาเปิดคลิปไม่ใช่วะ ไม่รู้แต่ผมวอร์มรอนะครับจังหวะนี้คือก็เดี๋ยว มีโกโจระหว่างนี้ก็เราก็เปิดสตรีมเมอร์ให้ท่านผู้ชมรอแล้วกันนะครับผมคิดว่าเมื่อกี้เนน่าจะมาเปิดคลิปนะครับคิดว่าหรือว่าเปิดกล่องกันแหละคิดว่านะครับน่าจะเปิดกล่องเพราะว่า พร้อมเสร็จแล้วคำเดียวนะครับ ตอนนี้ขออนุญาต ที่กูตั้งชื่อสูตร YN007 นี่มันชัดไปใช่ไหมเนี่ยว่าจะปลอมมาให้เนียนๆเหมือนกันไงเป็นเพื่อนเนไงนะครับ อันนี้โอ้โหสตรีมเมอร์เยอะมากวันนี้ก็ให้ดูแล้วกันนะครับชอบคนไหนช่องไหนก็ไปตามแล้วกันนะครับทุกคนนี่อันนี้มีไอเล ผมจะเปิดคนที่เปิดกล้องแล้วกันนะครับเพราะถ้าคนที่เปิดไม่เปิดกล้องเนี่ยมันจะเยอะไปไงโอ้โหแล้วพี่ปาร์ตี้เฮ้ยกูว่าเนไปล่าพี่ปาร์ตี้มาจากเนถ้าเป็นผมถ้าวันนี้ถ้าเนไม่อยู่นี่คนดูก็จะรู้ว่าผมไปทางไหนนะ มุ่งหาพี่ปาร์ตี้เลย <laughs> หยอกเล่น
สุภาพบุรุษ
การแสดงนะครับ
อุ้ยจริงโซนปะ
ไว้ไม่มีคนให้ยิงพี่เจอ
พี่ปาร์ตี้ไปเซิร์ฟอื่น
ไม่แต่ฟักเกอร์เลยเฮีย
ส่วนไอโกโจนี่อยู่ตี้ใครอะตี้เลปะ ไม่ใช่อยู่คนเดียวด้วย ที่ผมรอนะครับรอนี่มาเอานี่มาแล้วฮะสวัสดีครับตีไปครับ ปึ๊บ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  ผมขอไปว่ามาด้วยนะฮะไม่รู้ว่าดีหรือเปล่าถ้าได้ไปรับตีวันนี้ก็ยิงกับบอสแบบอะวันเนี้ย โอ้โหรีเจนอยู่ข้างกูเลยเหรอ ให้กูได้วางหมดได้ไหม ขอมองชื่อเนดิตอนนี้เนอยู่ไหนวะเน ของฟาทูล่านะครับไม่ใช่ไอสัตว์ชื่อเนออฟก็อตดิวะมึงมาตลกอะไรชื่อเนเนี่ยไอสัตว์ไอยิว เรียกว่าสุดแตกเดี๋ยวผมหาชื่อเนนะครับว่ามันออกไปบวกหรือยังนะครับตอนนี้ ปึ๊บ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  บอกไปวางมือดีกว่าเพราะว่า ไม่รู้ยังไงนะครับ ปัญหาคือ เด็กก็ไม่รู้ผมเป็นใครนะครับประเด็น <laughs> เชี่ยปอบชื่อมาอย่างดีเพราะผมที่ผมว่าเนี่ยอาจจะรับเตี้ยนะครับรับเตี้ยคนอื่นนะฮะไม่เป็นไรครับอันนี้ก็ ถือว่ามันดวงสวยแล้วกันนะครับ โหเป็นเรื่องอะไรกู เซตม้าเนี่ยกลัวอะไรอะเอาตกเฮ้ยเอ้ย เอ้าไปไหนวะ นะครับทุกคน ขอตีในอีกรอบนึงเพื่อความชัวร์ โหนี่กูอุตส่าห์รีบมาเฮ้ยจะบอกว่าผมว่านะตอนนี้ที่กูคิดนะ <laughs> คนอื่นตีเนไปเว้ยแล้วเนก็คิดว่าเป็นผมเนก็รับเลยทีนี้ เป็นเรื่องเลยเนี่ยเนมาแล้วเนที่38อันนั้นเลมาสุดหรือเปล่า <laughs> อันนั้นไม่ใช่เนอันนั้นเลนะครับแปลกๆแล้วอันนั้นอะ มาไปแล้วทุกคนว่า เอางี้นะ ถ้าผมไม่อยู่เนผมก็ไป รอสุบรอยเนดีกว่านั้นแบบว่าไปยิงกันเนอ่ะ ยิงไม่โดนเลยกู ผมรู้ที่เขาได้ซัมโบรักไอ้เหี้ย ไว้ เอาเดี๋ยวตีแล้วเอ้ยบอลแบบมาแล้วพี่เดครับไม่ได้เกียร์เลยกู เอากูกับตายโอ้ย หายใจคว่ำ ผมไปเซ็กกันนะครับจังหวะนี้โอ้นึกว่าเดย์ไปเผยใจให้คนอื่นซะละ นี่บอกโทษทียิวเปิดกล่องอยู่โทษนะครับมา อัพไซด์เลยเงี้ยกูอัพไซด์เลยมาเมื่อกี้ทำใจแล้วก็กะว่าไหนๆก็มาได้คอนเทนต์อยู่กับเนก็ยิงกับเนแทนละกันนะครับก็พร้อมตายแล้วอย่างที่ผมพูดไปต้นคลิปว่าไม่เคยอยู่ที่กับเนในหลังมาเนี่ยเคยยิงกับเนแล้วก็เละทุกคลิป คำไหนคำนั้น ผมไม่รู้ว่าเนทำอะไรอยู่นะตอนนี้ผมขอกดยาทองเดี๋ยวเพราะยาทองผมไม่พอนะเพราะยาทองผมมันน้อยจริงอ่ะผมกดไว้ก่อนดีกว่านะเพราะผมชอบเตรียมไปเยอะแล้วก็ตายหมดตลอด <laughs> เดี๋ยวหาอยู่ไหน <laughs> เดี๋ยวว่าไงเดี๋ยวบอกไอยูทำอะไรอยู่วะยู ว่าตอนนี้ก็เดี๋ยวเราเปิดคลิปอยู่นะครับว่าอะไรต่อดี40บอลได้อะไรบ้างครับ <laughs> หรือว่าเด็กควักหมื่นหรือว่าเด็กควักหมื่นมากูตกกระจายนะ <laughs> แล้วกูแต่งตัวโคตรสมบัติอะว่าไงดี ว่าไงดี ว่าไงดี อยู่ได้ไม่ครบอ่ะ ได้แต่ปืน เปิดกล่อง ได้แต่ปืนหมื่น โอเคเนเล่นหมื่นเก่าเหรอหรือไม่ อ๋อเดี๋ยวดับเสร็จแล้ววะมีอยู่มีหมื่นเก่าอยู่ งั้นเดี๋ยวยิวใส่ หัวตัวเก่าปืนใหม่ละกัน เปลี่ยนแป๊บ เตรียมแป๊บ เตรียมแป๊บ โอเคโหนี่เอากูมาเซ็ตใหญ่เลยอ่ะคุณดู กูเก่งว่ะกูจะแตกมันนะกูซีเลงแน่เลยกูเงี้ยจะปุ๊บปุ๊บเอ้ยผิดปืนผิดปืน ขออภัยขออภัยผิดปืน ไอ้เหี้ยผมผิดปืนโทษโทษโทษ มา เต็มยาไปนึง แม่งเอ้ย โหเนชนวัดสุดเลยเหรอนี่ คนดูเราดูผมแตกเลยครับ เนอยู่ไหนวะเน เนไปไหนเน มาเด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 โอ้โหเชี่ยมาให้เนแบกคนดูผมเกรงมากด้วยเข้าใจว่า เล่นปกติมันก็ลนอยู่แล้วแต่คือมากับเนมันก็รู้สึกว่าปลอดภัยในระดับหนึ่งแต่คือผมก็เกรงอยู่ดีเพราะว่า อะไรว่าสุดแตก โอ้ ขู่เนลบหมื่นเน จิตใจทำด้วยอะไรนะครับอย่าปกติที่ผมมีหมื่นจะครบเซตแต่ผมจะไม่กล้าเล่นเลยนะเว้ยอยู่ในเนี่ยถึงกล้าเล่นนะครับ โอ้โหแม่งเอ้ย ตอนนี้เนพูดในใจว่าโหแบกยิวมันนิ่มจริงๆว่ะไม่เป็นไรยิวเดี๋ยวผมแบกยิวเองอะไรเงี้ยคิดว่านะ หยอกๆขำๆนี่เขาไม่พูดอย่างนี้หรอกเนคนดีนะครับถึงแม้ผมจะกากแค่ไหนเนเขาไม่เคยว่าผมมีแต่พวกมึงอะว่ากู <laughs> แต่ไม่ได้ว่าจริงๆกูเล่นอย่างเงี้ย เอาละรอหมื่นมาขึ้นแล้วเนบอกว่าตอนนี้ขึ้นนี่เหมือนว่าเล่นรอหมื่นนะผมว่านะ เล่นรอหมื่นนะครับตอนนี้เก็บของก่อนโอ้โหของใหม่เนขอนิดนึงวันนี้ ตอนนี้เนเหมือนจะยืนรอนะครับ <laughs> ยิงเรียกกูเลยบอกไปนี่ยิว ไปถึงนู้น ในถึงต้องยิงเรียกว่าไปทางนู้น <laughs> กูไปโซนอยู่ตึกนู้นเมื่อกี้ เหมือนยิงหลังกูส้นตีนนะ <laughs> ไม่ได้อ่านมาเช็คอายุอยู่ดีปะวะ อย่าซีเลงไอ้สัตว์พวกมึงอย่าซีเลงกู โอเคเนว่าอยู่ว่างั้นเน โอ้ยเน โอ้โหเนก็แตกเหมือนกันไอ้ขี้โดนรวบเนบอกเอาใหม่กูว่าอย่างงี้เนบอกเอาใหม่ sorry sorry พิมพ์เลย sorry ผมไม่รวบว่ะเน ไม่ไหวว่ะ โดนแป๊บเดียวหายเลยอะไรอะแล้วเมื่อกี้ข้างหลังก็รวบข้างหน้าก็รวบ จัดทำไมมั้งเนี่ยกูว่า ทรงนี้ จัดใหม่ไม่มีซ่อนมั้งกูว่าเนี่ยทรงเนี้ยนะครับ มา โอ้ไม่ไหววะ นี่จะว่าไงรอบนี้ นี่ว่าไง นี่ว่าไงผมว่างั้นอะ แล้วแต่ปูเลยอะเฮีย ทางหน้าทางหลัง เอาไงอะเด <laughs> นี่ว่าผมคิดว่าถ้าจะเล่นต่อเดี๋ยวต้องรอให้เขามาหาเองว่ะเชี่ยตัวหมุนกูหมดแล้วเนี่ยทุกคน ตัวผมหมดแล้วว่ะ มีตัวรีเจนว่ะดูดิของกูโคตรกลางเลยสปารังเคมากเลยเฮีย ของกลางจัด เค ผมว่าเนไปหาหนึ่งผมให้ผมขอเล่นปกติดีกว่าค่อยไปหาหนึ่งมั้งทุกคนใช่ไหมไอ้เหี้ยมึงดูดิเนยังบอกเลยว่าไม่ไหวอันนี้คือบอสแบบเขาวิเคราะห์มาแล้วนะครับว่ามันไม่ไหวนะครับคือแล้วมึงคิดว่าคนตามดำๆอย่างกูจะเลยไหวแต่ผมขอสนุกกับผมต่อนะคือผมชอบเล่น epic ต่อนะครับแม่งแล้วของกูก็ไม่ครบกูต้องแต่ถือว่าคิดในแง่ดีของไม่ครบก็ถือว่าเอ้ยไปแตกน้อยไงคิดในแง่ดี <laughs> แต่วันนี้ก็โอ้แม่มาเซิร์ฟนี้แม่งอยู่ยากว่ะจริงนะครับในยังบอกเลยว่ามันไม่ไหวนะครับมันเยอะเกินนะครับ เองก็เห็นแล้วยังอ่ะ ยิ่งถ้าเมื่อกี้เมย์ผมว่าเนคนเดียวเนก็ไม่ไหวหรอกไม่ใช่ว่าเนไม่เก่งนะมึงดูดิเซิร์ฟแนวเนี้ยมันโดนลุมขันมันก็ตังตายทุกคน ไปลุมเขาเก่งมากมั้งโอ้โหไอ้ที่นี่เขาข้างเขาสุด ไอเลรักเขาสุด ไอเลนี่รักเขาสุด FC เนนี่หว่าถ้าเป็นกูไม่พิมพ์อย่างนี้นะ เฮีย ชึบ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  โอ้สามารถแบบโอ้โห legendary กูถอยเลย legend ปึ๊บ ตก ผมรอได้หนึ่งดีกว่าท่านคือเพราะในยังเป็นหนึ่งเลยผมก็ไปหาหนึ่งเพื่อจะอิ่มบ้างนะครับแต่คือไม่มีหมื่นแต่ที่ผมได้แค่ legend นะครับหนึ่งหนึ่งอะนะครับ ปึ๊บปึ๊บ เสียงใกล้ๆว่ะผมเพิ่มเสียงนิดนึงนะครับทุกคน ไม่ไหวจริงนะครับถือว่าวันนี้ก็ได้กับนี้ครับ ว้ายตายตาย ผมหาเซต epic แมวผมไม่ได้หา legend <laughs> หา epic แมวเจอ legend นะครับ นี่ epic แมว เสียงแว่วๆ เฮ้ย โห อุตส่าห์จะช่วยไอ้เวนอะไร เอาพวกกันเหรอ พวกกันเหรอ เราก็ไม่รู้ไงเธอ กูไม่รู้ไอ้เหี้ยกูจะช่วยซะหน่อยหวังดีมาส่งร้ายแล้วนะกู อุตส่าห์จะช่วยแม่งกูย่อๆแล้วนะครับ สารวัตรแจ๊ะใครวะนะ <laughs> ชอบจัด ดีเจนสรุปพวกกันจริงๆเหรอวะเนี่ย ตอนแรกมันแกล้งทำเป็นยิงกันทำไมวะมันฟอร์มเหรอโอ้โหส้นตีนหมาเอ้ยทุกคนป่ะผมว่าขนาดนี้ไม่ไหวอย่างที่บอกครับเราก็ไปหนึ่งหนึ่งบ้างดีกว่านะครับไปเพื่อจะได้องค์ได้อิ่มอะไรเขาบ้างนะครับป่ะตอนนี้ขออนุญาตไปหนึ่งหนึ่งบ้างนะครับทุกคนดูสิว่าวันนี้จะมีอะไรแบบ กูกลัวเหลือเกินกูเข้าไปหนึ่งเจอเนเนี่ยไอ้สัตว์กลัวมากตอนนี้กลัวมากกลัวมาก อย่านะ โอ้ยแล้วไปโลกขึ้นมาทันทีทันควัน นึกว่าจะเข้ามาหนึ่งก็เจอเนสละโอ้ยใจหายใจคว่ำนะครับ จริงด้วยเมื่อกี้คิดว่าหนึ่งมาเจอเนแล้วนะครับไปสวัสดีนะครับ ไป เฮีย นึกว่าหนึ่งมาเจอเนอีกตาย เขาจะเปิดของไม่ได้ครบจริงๆอ่ะ แม่งทำไมกูดวงสวยกูว่าแสดงว่าที่เนยืนเปิดเนได้ครบเซตแล้วเหมือนเนจะได้ครบ2เซตด้วยนะครับเพราะเมื่อกี้เหมือนเนจะมีต่ออีกด้วยนะเห็นปะ ผมไม่มีแต่ปืนสีกระบอกโอ้โหดวงดีแต่ดีไม่สุดว่ะ เปล่าลีเจนอะเล่นเปล่า โอ้ไม่อยู่ ไปคนเซิร์ฟอื่น ถ้ามาอยู่ไปเซิร์ฟอื่นนะครับแต่ถ้าไปเจอเนก็อาจจะถือว่าได้ลองอีกแล้วกันครับทุกคนรู้ตัวแพ้ก็เถอะแต่ก็จะเอาเป็นเซตธรรมดาเล่นเนี่ย คนดูว่าคิดว่าใครล่ะครับ เนไหม เนมาไหมหรือว่าดีกลับมาเซิร์ฟ PVP แล้วขอให้ไม่ใช่เนโอ้ยสารวัตรแจ๊ะรอดไปมึง แจ๊ะแจ๊ะ เปลี่ยนเซตให้เจ๊ะนึง มาดิไม่มีเซตเก่าอะแจ๊ะ <laughs> เล่นเปล่า หมื่นปะเนี่ยอย่านะ เฮีย อ่ะมันก็มีนี่ ก็ผมตายทุกคนถือว่าได้แล้วครับถือว่าดีก็เล่นหน่อยเพราะว่าจริงๆคือแอดบอกให้เล่นได้กันเนี่ยแต่คือเนี่ยไปไม่ไหวผมก็ โคต้ามาเล่นเซิร์ฟ1-1แทน ไม่โดนเลยเฮีย มันขยับใกล้ๆเสร็จไปเรื่อยแล้วเฮียเดี๋ยวไปนี่ก่อนมาหนุ่ม โอ้โหแม่งยิงอย่ามีแก้เซฟนะครับต้องเคลียร์บังเกอร์ไหมอย่างเงี้ย อะไรอ่ะ ฮะฮะ ฮะ คือเขาไม่กะเคลียร์บังเกอร์กูเลยเหรอหลบก่อนนะเฮียแม่งไม่เคลียร์บังเกอร์ให้เวลากูเลยเว้ยไอ้แค่นี้อะไรเนี่ยกูเคลียร์บังเกอร์โอเคไม่มีเคลียร์บังเกอร์ได้เลยไอ้สัตว์นี่เดี๋ยวถ้าแม่งเคลียร์บังเกอร์กูใส่แม่งเลย สัตว์ โดนหัวไปเดียวเองไม่ได้เบิ้ล ไม่โดนหัวเลยเฮีย เฮ้ยตัวละครหมดดีกว่าไปนึง ตัวละครหมดไปนึง ไอ้เหี้ยตัวละครหมด <laughs> ไอ้เหี้ยตัวละครหมดไอ้สัตว์ เกือบมีคุยแล้วตัวละครหมดพี่น้องเอ้ย ผมชอบตัวละครใหม่ไว้ก่อนเดี๋ยวไอ้ตัวนี้จะไล่หมดตามมันมานะครับ อุ้ยเกือบมีคุยแล้วกูไปนะเกือบละขอเซิร์ฟเดิมขอเซิร์ฟเดิมเลยตัวละครหมดโอ้ ว่าแล้วมันแปลกๆแล้วมันแปลกๆคิดไม่ออกแปลกตรงไหนอ๋อเสื้อขาวๆนักเรียนมาวินรอแป๊บนึงไอ้หนุ่ม ตัวละครหมดแป๊บเดียวอ่ะนะเปลี่ยนเลยอ๋อ คือมีตัวละครแล้วไม่สู้เลยหรือว่ามันมีดาววะโอ้โหจบแล้วโอ้เฮีย คนกำลังจะอิ่มเลยโอ้ อิ่มเลย มันจะหลุดแม่งหามากเลย ยิงกันกว่าจะตาย <laughs> แล้วต่างคนต่างยิงไม่โดนด้วย <laughs> ผมว่าผมยิงไม่โดนแล้วไอ้ที่นั่นก็ยิงไม่โดนเหมือนกันนะเว้ยหามากนะครับเจอคนเมื่อกี้ เจอคนต่อดีกว่านะครับ โอ้แต่ ผมว่าป่านนี้เนน่าจะอิ่มแล้วนะครับอาจจะได้หมื่นเลยมันก็ได้พันแบบดีเจนไปหลายเซตนะคิดว่านะ ระดับนี้ไม่น่าพลาดหรอก แต่คนนี้มันจะเล่นไม่เล่นไม่รู้เนี่ยคนนี้ไอเซิร์ฟเนี้ยเซิร์ฟหนึ่งเนี่ยผมรอมานานแล้วนะครับแม่งเล่นไม่เล่นไม่รู้วะดิ เล่นไหม กูเน่คนนี้ กูว่าเนอะบ้าคนเนี้ย กูต่อเลยละกัน ผมรู้เป็นเนเว้ย หรือเปล่าอะ <laughs> เชี่ยอะไรอะ เร็วมาก ถามว่าผมคุ้นๆสไตล์ยังไงเพราะเนส่วนมากไม่ค่อยหนีต่อให้ตัวเองจะเจ็บก็จะหันมาสู้ต่อ ซึ่งอย่างเมื่อกี้มันมีช็อตหนึ่งที่เขาโดนผมยิงไปหลายเม็ดนะแล้วเขาก็เจ็บนะ เชี่ยสู้ต่อ แอดมินผมขออีกเซตนึงแล้วกันแอดมินโควต้าแอดมิน เซิร์ฟเต็มเอาป่ะเดี๋ยวรอดูเลยผมจัดของเอาเลยเดี๋ยวผมว่าคนที่รอดกลับมาเป็นคนเดิมเว้ยไอ้ BBQ ก็จะเป็นคนชนะนะครับก็คือเนคิดว่าครับหรือไม่ใช่เนไม่รู้ว่าอาจจะเป็นคนแบบสไตล์เดียวกับเนนะคิดว่าแต่ไม่เป็นไรผมขออีกรอบนึงโควต้านะครับเพราะว่าจริงคือมืออื่นต้องแตกไป2เซตละมาแอดมินไม่ไหวแล้ววะ สู้กันไม่ได้เลยเพราะเมื่อกี้มีช็อตหนึ่งที่ผมยิงเขามืดอะเขาไม่กลัวเลยวะ อาจจะไม่ใช่เนแหละอาจจะเป็นคนในเซิร์ฟแต่เดี๋ยวนี้คนมันเก่งมันศึกษาคลิปเนเยอะหรือว่าเป็นแบบสไตล์ คนเก่งเขาเล่นกันนี้อยู่แล้วนะครับ แม่ง ไม่กลัวคุณเลยเมื่อกี้วิ่งใส่อย่างเดียวเลยนะครับ คิดถึงใครไม่ได้นอกจากเนแต่ไม่ได้ผมอาจจะหลอนเนขึ้นสมองก็ได้ครับอาจจะ <laughs> เจออย่างนี้ปุ๊บคิดว่าเป็นเนหมดเลยจริงๆอาจจะไม่ใช่ก็ได้ครับอย่างที่บอกไปนะครับเฮีย หลอนหมดแล้วนะครับไป ปิดท้ายนะครับทุกคนปิดท้ายแต่ถ้ายิงแตกก็อีกเรื่องหนึ่งได้ต่อนะครับแต่ผมไม่ใช่ว่าอยากจะเล่นเซิร์ฟเดิมนะ เซิร์ฟอื่นคนอื่นก็ได้ใครก็ได้นะขอใครก็ได้ที่ไม่ใช่คนเดิมอะใครก็ได้ <laughs> ใครก็ได้มาให้เล่นหน่อยนะปิดท้าย คิดถึงไอ้คนเดิมพอเจอคมๆอย่างเมื่อกี้กูคิดถึงคนเดิมเลยคนแรกที่ผมเจอมันอะไอ้ที่แบบว่าต่างคนต่างยิงไม่โดนอะแล้วมันก็ดิ้นหนีตอนผมตัวละครมาทุกคน กูคิดถึงคนนั้นเลย <laughs> ถ้าเมื่อกี้ไม่ดูคลิปแล้วมันผมออกในคลิปเดย์ที่ฮาเลยนะแบบว่าเดย์คงขับว่าเอ้ายิวบอม X2 เอ้า ว่าตาฟ้า รอตรงนี้รอนะครับ ปึ๊บปึ๊บ โอ้โห ตามถึงที่ เอากูเหรอ มาเอามา ว่าเนถ้าเป็นเนขับจักอะ เฮ้ย ยิ้มเฉยเฮีย ไม่ใช่เนป่ะนะครับ โอ้เฮีย รีเฟกวัยรุ่นเฉยเลยกู เฮีย น่าไม่ใช่เนทุกคนน่าจะเป็นคนธรรมดาครับ อย่างว่าผมหลอดเองโอ้โหไอ้หนุ่มนี่มันแค้นไอ้หนุ่ม มึงจำกูไม่ได้เหรอ เฮีย กูแตกให้ได้เลยกูแตกให้ได้เลยกูแตกให้ได้เลยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ทุกคนเราดูนะครับตาที่ผมปิดคลิปละ เฮ้ย ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว แกล้งเอายาแกล้งเอายาแกล้งเอายา แกล้งเอายาแต่จริงคือเจ็บ แกล้งเอายาเจ็บเจ็บ ไอ้หนุ่มไม่ต้องรีบร้อนหนุ่มพอพี่รู้ว่าเองไม่ใช่เนพี่ใจกล้าขึ้นเยอะแต่พี่ก็ยังกลัวเองอยู่ดีเพราะเองคมมา โอเคไอ้หนุ่มมึงคมเหมือนเดิม <laughs> โอเคก็สำหรับวันนี้นะครับผมขอจากไปเท่านี้ก็ถือว่า วันนี้ก็ทำลายขีดจำกัดตัวเองนิดนึงแล้วกันนะครับเพราะผมคิดว่ามันคมมากสู้ไม่ได้เว้ยคิดไปเองด้วยเป็นเนนะครับแต่ก็ยังข้ามมาได้รอบหนึ่งก็ถือว่าโอเคแล้วเมื่อกี้ถ้าเผื่อปั๊มยาทันนี่อาจจะได้ฆ่าอีกหนึ่งตัวนะเพราะเมื่อกี้มันก็โดนหัวไปหนึ่งนะแล้วก็เจ็บแล้วเหลือ 27% ป่ะแต่คือไม่ปั๊มยาไงปั๊มไม่ทันเองด้วยนะครับทุกคนโอเคก็สำหรับวันนี้นะครับผมขอจากไปแต่เพียงเท่านี้นะครับทุกคนสำหรับ WarZ Serv Fantasy2024 วันนี้ก็หนุกมากมากๆนะครับถึงแม้จะเล่นกันเนแป๊บเดียวแต่ก็โอเค <laughs> ให้รู้ว่าวันนี้ก็มากับเนทั้งทีนะครับปกติยิงแต่กับเนไม่ค่อยไหววันนี้ก็ได้อยู่กับเนแต่ก็ไม่ไหวอยู่ดีคนในเซิร์ฟตัวนี้มันเถื่อนนะเฮียดูดิเนยังบอกเลยหมื่นเยอะเกินไม่ไหวครับหนีไปหนึ่งดีกว่านะครับโอเคก็สำหรับวันนี้คงขอจากไปแต่เพียงนี้ทุกคนขอบคุณทุกคนที่ดูจบเลยนะครับไปละ ขอบคุณครับ